ล่าแบบว่าแอบเชียร์อยู่ลึกๆมาตอบคำถามดีมากเลยอ่ะขอบคุณแฟนคลับที่คอยสนับสนุนเราก่อน
คือจะบอกว่าเบลไม่เคยคิดนะคะว่าเบลจะได้แบบมี
เออเออเออ
support ที่เยอะขนาดนี้นะคะแล้วเบลแบบว่ารู้สึกดีใจมากๆนะคะ
เออเออ
ที่คอยมีคนทักมาหาทักมาถามทักมาพิมพ์หาบอกว่าแบบว่าสู้ๆนะ หรือแบบให้คำแนะนำอย่างดีมากๆ แล้วก็ ที่สำคัญนะคะด้อมเบลนะคะ คอยให้กำลังใจแล้วก็คอยแบบว่าให้เอ่อ advice ซึ่งเบลต้องขอบคุณพี่พี่ทุกคนนะคะ
อืม
แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆพัทลุงนะคะที่ คือถ้าสมมติพี่ๆไม่พัทลุงไม่ไม่ไม่ช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือเบลไม่มีวันนี้วันนี้แน่นอน
ใช่ประทับใจที่สุดเลยในกองเก็บตัวของ
ที่ประทับใจมากที่สุดนะคะ ก็คงต้องเป็นเพื่อนๆนะคะ เพราะว่ามีทั้งหมด
อ่าฮะ
สี่สิบเจ็ด คนนะคะ ซึ่งเราก็ได้เอานำความพิเศษของจังหวัดนั้นนะคะ
ว้าว
มามาพูดคุยมารวมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเบลว่าอันนี้น่าจะเป็นแบบว่าอะไรที่
อืม
Amazing มากสุดในกองประกวดค่ะ
ได้เลยได้เลยอ่ะขอบคุณ ที พี เอ็น ที่จัดงานนางสาวไทยดีๆกับเราก่อนแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามอินสตาแกรมได้เลย
ได้เลยค่ะ คืออยากจะบอกว่าเบลขอบคุณทาง ที พี เอ็น มากๆนะคะ ที่สร้างการประกวดที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะคะ
อืม
แล้วเบลก็รู้สึกว่าเบลได้เรียนรู้
อืม
แล้วเบลก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเบลรู้สึกว่า ที พี เอ็น diverse มากขึ้น ซึ่งนางสาวไทย รับลูกครึ่งแบบเบล เบลก็รู้สึกว่า มันพัฒนาขึ้นแล้วค่ะ ก็อยากจะขอบคุณทาง ที พี เอ็น นะคะ แล้วก็อยากจะฝากเป็นกำลังใจในก้าวต่อไปของเบลนะคะ ไอ จี เบลนะคะ ชื่อ Bella Gregory นะคะ with two Y's นะคะ แล้วก็มี Facebook กับ TikTok ค่ะ
ได้เลยขอประสบความสำเร็จในชีวิตขอบคุณค่ะบ๊ายบาย